ไขข้อข้องใจจากเนื้อหาในหนังสือ ก่อร่างสร้างฝันที่หนองสวง สิ่งต่างๆที่เห็นเป็นปัจจุบัน ล้วนเป็นปรากฏการณ์จากเนื้อหาในหนังสือ ก่อร่างสร้างฝันที่หนองสวง จากการสืบค้นข้อมูลในเว็บไซต์ คนคอยจุดตะเกียง ที่มีนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น วิเคราะห์นั้นจึงจะสรุปสาระสำคัญ ดังนี้ หนึ่งสิ่งที่เขียนขึ้น เป็นเพียงกรณีศึกษาเฉพาะพื้นที่เท่านั้น หากท้องถิ่นอื่นๆได้ศึกษาแล้ว หากนำไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับสภาพความเป็นจริงของท้องถิ่นตนเอง สอง ดังนั้นจากการวิเคราะห์ดังกล่าว ทำให้เห็นว่าคนรุ่นใหม่ที่สนใจและใส่ใจกับเรื่องราวของท้องถิ่นของตนเอง ซึ่งเป็นบ้านใกล้เรือนเคียงระหว่างกัน คุณน้อยอยู่ตำบลหนองหินอำเภอหนองกุงศรี แต่บ้านเกิดนอเมืองสวงอยู่ที่ตำบล nongsueng และปัจจุบันได้ย้ายมาอยู่นครราชสีมาเมื่อหลายปีแล้ว และได้เดินทางไปหลายๆจังหวัด จึงได้ถ่ายทอดออกมา อาจจะไม่เต็มที่นัก แต่นอเมืองสวงกำลังรอคอยความหวังกับคนรุ่นใหม่ ที่มาคอยเต็มๆนะครับ เพราะภูมิหลังที่แตกต่าง จึงได้ถ่ายทอดออกมาอาจไม่ถูกใจกับทุกๆคน แต่ก็อาจดลใจให้ทุกคนที่มีความตั้งใจ มีความจริงใจ ที่จะปฏิบัติงานกับชุมชนจริงๆ จึงไม่ใช่ความฝัน เพียงแต่คุณมีความตั้งใจมากน้อยเพียงใด กับสิ่งที่ตั้งใจและแสวงหาว่า จากถิ่นที่เราจากมาแล้ว เราจะมีส่วนร่วมช่วยเติมเต็มอย่างไร สาม จากการวิเคราะห์ว่า นอเมืองสวงเตรียมลงเลนนผู้นำท้องถิ่นหรือไม่ คำตอบคือ ไม่เคยคิดเลยแม้แต่น้อย เพราะเคยอยู่ในวงการนี้มาห้าปีเมื่อหลายปีก่อน จึงไม่คิดหวนกลับวงการเดิม สี่ ขอบคุณคุณน้อยตำบลหนองหิน อย่างมาก นักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่น ที่วิเคราะห์กับผลงานวิชาการที่เผยแพร่ออกไป หนังสือก่อร่างสร้างฝันที่หนองสวง ได้ถูกส่งไปให้อาจารย์บุญเนา พลเฉลียว ที่ปรึกษานายกเทศบาลตำบลหนองหินแล้ว หากกลับบ้านหรือมีงานที่เกี่ยวข้องกับการฝึกงาน ก็ติดต่อประสานงานได้เลย หรืออยากจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน นอเมืองสวงก็ติดต่อมาได้